นะคะ ในวันนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรติจากท่านรองนะคะที่จะมาเป็นประธานให้กับเราในวันนี้นะคะ เป็นการประชุมนะคะ ผู้ปกครองในภาคเรียนที่2ของเรานะคะ ซึ่งภาคเรียนแรกเราก็ได้ประชุมไปแล้ว1ครั้งนะคะ แต่ว่า ระหว่างเรียนที่ผ่านมานะคะ เราอาจจะ ขอคุยกันบ้าง ได้ปรึกษากันบ้าง หรือมีปัญหาที่จะต้องแนะนำบ้างนะคะ วันนี้เราก็ นัดหมายมาประชุมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งได้รับเกียรติจากทั้งสองท่านนะคะรวมไปถึง คุณหมอจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพของเรานะคะ ที่กำลังเดินทางมานะคะ ค่ะและในโอกาสนี้นะคะก็ขอเรียนเชิญนายชวลิตคำเพ็งนะคะ รองนายกเทศมนตรีนะคะ เทศบาลตำบลทุ่งยางนะคะ กล่าวเปิดประชุมในครั้งนี้ค่ะ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านผอ.พิทักษ์ ผู้ปกครองทุกท่านนะครับ บางคนก็เป็นพ่อเป็นแม่เนาะ บางคนก็ เป็นตา มีไหมเป็นตา เป็นยาย ป้า ก็ไม่แน่นะครับ รุ่นนี้แล้วจะไม่เป็นแม่แล้วเนาะ ก็มีความยินดีนะครับที่เราได้มีโอกาสพบกัน เพราะว่า ปีหนึ่ง เราก็เจอกันไปรอบหนึ่งแล้ว นี่ภาคเรียนที่สองเราก็น่าจะเจอกันอีก ปัญหา ต่างๆที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็น ในห้องเรียนที่บ้าน ก็ตามเราน่าจะ หารือกัน ครูไม่ค่อยรู้หรอกที่บ้านเป็นยังไง ที่บ้านก็อาจจะไม่ค่อยรู้ว่าโรงเรียนเป็นยังไง เพราะฉะนั้นจึงเป็นเรื่องที่เราจะต้องเจอกันนะครับ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เทศบาลตำบลทุ่งยาง ก็ ถือว่าเป็นศูนย์ที่ มีความสมบูรณ์ในเรื่องของ อาคาร ในเรื่องของกิจกรรม ในเรื่องของครูบาอาจารย์ ที่มาดูแลลูกหลานเรานะครับ เพราะฉะนั้นเทศบาลก็พยายามที่จะทำให้ศูนย์แห่งนี้สมบูรณ์ที่สุด เพื่อที่จะให้ เป็นแบบอย่างที่ดีแล้วก็เป็นต้นแบบ ที่สามารถที่จะ เอาไปใช้ประโยชน์ได้ ปีนี้มีนักเรียน100 กว่าคน นะครับ ร้อยเท่าไหร่นะ 101 ปีก่อนที่ผมมาใหม่ๆ160นะ ตอนนี้คนน้อยลงนะครับ ก็ยินดีนะครับที่ได้เจอกับผู้ปกครอง ที่ดูแลน้องอยู่ใกล้ชิด เด็กสมัยนี้ ดื้อไหม ดื้อเนาะ <laughs> ไม่ต้องถามใครถามผมนี่แหละ ยังเด็กน้อย ก็เป็นธรรมชาติเรา ต้องเปิดโอกาสให้เขา นะครับ เขา มีความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น สื่อต่างๆที่ เขาได้รับ มันก็ทำให้เขาพัฒนาไป ครับ นั้น จึงเป็นเรื่อง ไม่ธรรมดาที่เรา ลูกหลานเราจะ ไปในอีกแนวหนึ่งนะครับ บางทีเคยได้ยินหลานพูดไหม ตายาย ไม่ทันสมัยเลย <laughs> ก็มีอยู่นะครับ เพราะว่า เทคโนโลยีมันเข้ามาแต่ระดับ ปฐมวัยหรือก่อนประถมศึกษาเนี่ยก็ยังไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นระดับประถม มัธยมแล้ว ก็จะต้องดูแล ก็จะต้องมีคำถามมากยิ่งขึ้น บางทีเราตอบไม่ได้ ครับ การบ้านยังตอบไม่ได้เลยนักเรียน การบ้านยังช่วยทำไม่ได้เลย นะครับ นั่นแหละ คือข้อจำกัด ของ เรื่อง การเวลาที่ มันพัฒนาไปนะครับ วันนี้คงจะได้รับความรู้จากท่านผอ.พิทักษ์ในฐานะผู้มีประสบการณ์ นะครับ คุณครูคุณหมอ ที่จะ ทำให้ลูกหลานเราอยู่เป็นสุขได้อย่างไร พัฒนาการทางร่างกาย ทำได้ไหม พัฒนาการทางสติปัญญา นะครับ ไปได้แค่ไหน ถ้ามันไม่ได้ทำยังไง ก็ต้องเป็นเรื่องที่จะต้องคุยกันนะครับ ผู้ปกครองก็ต้องรู้ ครูก็ต้องรู้ เพราะฉะนั้นทั้งสองฝ่าย จะต้อง ปรึกษาหารือซึ่งกันและกัน นะครับ คิดว่าวันนี้การเจอกันวันนี้ก็คง ได้มีการแลกเปลี่ยน ความคิดเห็นซึ่งกันและกัน และเล่าให้ฟังว่า ลูกอยู่ที่บ้านเป็นยังไง อยู่ที่โรงเรียนเป็นยังไง นะครับ ทุกคนก็อยากให้ลูกเป็นคนดี อยากให้ลูกเรียนเก่งๆ อยากให้ลูก มี สมาธิ ในการเรียน แต่บางที ระยะวัยนี้มันยัง เอา 100% ไม่ได้ มันต้องค่อยๆปรับค่อยๆไปนะครับ ก็หวังว่าการพบกันวันนี้ระหว่างผู้ปกครองระหว่างครูระหว่างผู้บริหาร ก็คงจะทำให้การพัฒนาของนักเรียนลูกหลานเราเข้าไปมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ คิดว่าได้เวลาสมควรแล้วนะ ผมพบปะไม่ค่อยสบายครับ เมื่อเช้าไปใส่บาตรพระธาตุมา รู้สึกมึนหัว ก็กลับไปนอนแมปพักหนึ่งแล้วก็มาสายเนี่ยนะครับ ธรรมดาครับ อายุเยอะแล้วเนาะ มันก็ทำให้เรามึนงงไปได้ แต่ว่าโรคภัยไข้เจ็บตอนนี้ก็เยอะนะครับ โควิดมาอีกแล้ว โควิดสายพันธุ์ใหม่มาอีกแล้ว ได้อ่านไหมครับ ถ้าอ่านจะรู้ว่าโอ้ยมันร้ายแรงนะ ร้ายกว่าเดิม ก็ขออย่าให้เป็นก็แล้วกัน ขออย่าให้เราดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ วันนี้ได้เวลาสมควรแล้วครับ ผมอย่างที่บอกไม่ค่อยสบายแล้ว ก็ขอเปิดการอบรมการประชุมเพียงเท่านี้นะครับ ชุมผู้ปกครองของนักเรียนวัดศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลทุ่งยาง อำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์เราก็หวังว่าอนาคตศูนย์เราจะได้รับการพัฒนาไปในทางที่ดีเหมือนกับทุกๆปีที่ผ่านมา ศูนย์เราพัฒนาไปจนในระดับแนวหน้า ได้รับรางวัลหลายรางวัล ลองถามคุณครูดูนะครับ ว่าศูนย์เราได้รับรางวัลอะไรบ้างนะ มันไม่เกี่ยวกับเรื่องของเหรียญ เรื่องของโชคอะไรต่างๆ แต่ว่ามันเป็นเรื่องของความภูมิใจนะครับ หลังจากที่เราได้พัฒนาตัวเอง แล้วก็ทำให้เด็กเล็กของเราก้าวเข้าสู่วัยระดับประถมนะครับ อนุบาลและประถมได้เร็วได้ดีมากยิ่งขึ้น เพราะนั้นจึงเป็นหน้าที่ของครูกับโรงเรียน โรงเรียนกับเทศบาลต้องประสานกันนะครับ เพื่อให้การดำเนินงานพัฒนาเป็นไปอย่างเรียบร้อยและมีมาตรฐานนะครับ ครับ ขอบคุณทุกท่านครับ ขอเปิดการประชุมผู้ปกครองนักเรียนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลทุ่งยาง ณ บัดนี้ครับ
ค่ะทางศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านชวลิตคำเพ็งนะคะรองนายกเทศมนตรีนะคะที่ให้โอกาสมาเปิดการประชุมของเราในครั้งนี้นะคะ และลำดับต่อไปนะคะก็ต้องขอเชิญ นายพิทักษ์สุนประเทศนะคะข้าราชการบำนาญอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนวัดบรมธาตุนะคะและท่านก็ยังเป็นที่ปรึกษาพิเศษนะคะด้านการศึกษาของเรา นะคะของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลทุ่งยั้งขอเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านรองชวลิตคำเพ็ง คุณหมอคุณครูแล้วก็ผู้ปกครอง และผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านครับ ผมนายพิทักษ์สนประเทศนะครับเป็น อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนวัดบรมธาตุ เกษียณมา2 ปีแล้ว ตอนนี้ทำหน้าที่เป็นประธาน คณะกรรมการศูนย์บริหารศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลทุ่งยั้งนะครับแล้วก็เป็นที่ปรึกษานายกด้านการศึกษานะ วันนี้ก็ตั้งใจว่าจะพูดสั้นๆไม่ยาวนะเพราะว่าบางทีผู้ปกครองก็ต้องการ ไปเยี่ยมชั้นเรียน หรือไปดูเด็กนักเรียนไปดูในการพัฒนาห้องมากกว่านะครับวันนี้ในการประชุมครั้งนี้จริงๆแล้วสิ่งหนึ่งที่ทางคุณครูเขาต้องการก็คือ อยากจะประชาสัมพันธ์ เรื่องต่างๆให้กับผู้ปกครองได้ทราบความก้าวหน้า สิ่งสำคัญที่สุดก็คือต้องการ ข้อเสนอแนะและก็สิ่งที่เราจะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน และก็อยากทราบปัญหาและก็ข้อมูล ที่จะนำไปปรับปรุงแก้ไขโดยเฉพาะข้อมูลของบุตรหลาน มีพฤติกรรมอย่างไรบ้างเนี่ยนะก็ได้ให้คำแนะนำกับครูจะได้ช่วยกันแก้ไขตั้งแต่ต้นเพราะว่าในศูนย์ระดับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเนี่ยอายุ2 ขวบ3 ขวบเนี่ยเป็นรากฐานของ ที่จะเป็นผู้ใหญ่ในอนาคตข้างหน้าฉะนั้นมีปัญหาอะไรปุ๊บเนี่ยถ้าเราแก้ตั้งแต่ในวัยของเด็กๆเนี่ยเราสามารถจะแก้ทัน คนที่จะแก้ได้ก็คือคนอันดับแรกก็คือผู้ปกครอง ผู้ปกครองเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญมากถ้าผู้ปกครองมีความรู้ผู้ปกครองมีความเข้าใจก็จะแก้ง่าย ครูเนี่ยเป็นด่านที่สองเพราะครูไม่ได้อยู่กับเด็กนักเรียนตลอดไม่ได้เห็นพฤติกรรมตลอดนะบางทีบางคน ว่าลูกของเราเรียนดีนะสนใจท่องอะไรดีนะแต่ว่าพอโตขึ้นมากลายเป็นเด็กที่มีปัญหาเนี่ยเป็นเด็กพิเศษเป็นเด็กออทิสติกเป็นเด็กที่ มีความก้าวร้าวเป็นเด็กที่ต้องได้รับการพัฒนานะก็เราจะได้รู้จะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันสิ่งที่ผม ไปทางไหนผมจะพูดเสมอแล้วก็เป็นห่วงเสมอคือเรื่องของโทรศัพท์ เพราะมีประสบการณ์มานะมีประสบการณ์สมัยก่อนเนี่ย ไม่ใช่โทรศัพท์นะเป็นวิดีโอ ผมมีหลานอยู่คนหนึ่งนะเขา ก่อนจะกินข้าวเนี่ยเขาต้องดูทอมกับเจอรี่ นะทอมนี่เป็นหนูใช่ไหมหนูมาไล่ แมวไล่หนู ตายแล้วก็ฟื้นตายแล้วก็ฟื้นนั่งดูทุกวันนะ อายุ3 ขวบแล้วยังไม่พูดสักคำเลยนะ ให้พูดก็ไม่พูด ไม่กระดิกเลยนั่งตามองทีวีแต้วนะอันนี้เป็นปัญหาอย่างหนึ่งนะ ยิ่งยุคนี้ยิ่งโทรศัพท์นี่นะ โยนโทรศัพท์ให้ลูกเครื่องนี้นิ่งเลย นะเด็กบางคนวิ่งเล่นอยู่ข้างบ้านกลัวจะตกมาลงบันไดโยนโทรศัพท์ให้เครื่องปุ๊บนิ่งเงียบเลย นะถ้าสังเกตดูว่า ไปไหนก็ช่างนะไม่ว่าจะเป็นประชุมหรือสัมมนาหรือว่าอบรมอะไรก็ช่างเนี่ยผู้ฟังนี่นั่งเงียบกิ๊บเลย ตั้งใจฟังที่ไหนนั่งดูโทรศัพท์ นะโทรศัพท์กลายเป็นปัจจัยที่ห้า ทิ้งห่างไม่ได้ ฉะนั้นในวัยเด็กๆเนี่ยในการที่จ้องมองดูในจอเล็กๆเนี่ยซึ่งเขาบอกว่ามันมีแสงที่จะทำลายประสาทตาทำลายสมองได้ ฉะนั้นถ้า เรารักลูกรักหลานในสิ่งสำคัญที่สุดก็คือชวนลูกชวนหลานไปเล่นไปเตะฟุตบอลสมัยก่อนนี่เรา โตมากับใต้ถุนเนี่ยนะ พ่อแม่โยนไปในถุนก็สามารถอยู่ได้แล้วแต่ที่โยนโทรศัพท์ไปหรือว่าดูเฉพาะทีวีดูการ์ตูนมากๆเนี่ยมันจะมีปัญหาส่วน ในการในเรื่องของสมองแล้วก็สายตาอันนี้ฝากท่านผู้ปกครองไว้ ในช่วงนี้มี ข่าวเรื่องเกี่ยวกับ คณะรัฐมนตรีนะเขาจะมีปรับในเรื่องของ ช่วยเหลือ ตั้งแต่คนมีครรภ์อายุ4 เดือนนะถึง6 ปีเนี่ย เขาจะมีเงินสนับสนุนให้กับอย่างเกี่ยวข้องกับพวกเรามากก็คือเรื่องของการสนับสนุนของรัฐบาลที่เขาจะมีงบสนับสนุนให้เพื่อเป็นค่าใช้จ่าย คนละ600 บาทเมื่อก่อนเขาจะให้เฉพาะคนที่มีรายได้ ต่ำกว่า 100,000 บาทต่อปีนะตอนนี้เขาจะให้หมดทุกคนเลย นะถ้าเป็นของขวัญปีใหม่ของรัฐบาลนะถ้าเขามีเงินให้นะแต่ว่าตอนนี้เขารับหลักการแล้วก็มีโอกาสสูงที่จะได้รับเงิน600 บาทส่วนผู้สูงอายุนี่เขาก็จะเพิ่มให้เป็นขั้นบันไดนะใครเคยที่ได้600ก็จะได้700นะใครได้700ก็ได้850อย่างนี้นะ ใครได้ 800ก็จะได้ 1,250 เนี่ยเขาจะมีเพิ่มให้ อันนี้เป็นข่าวดีสำหรับผู้สูงอายุนะอย่างผมที่เป็นข้าราชการบำนาญเขาไม่ให้เนี่ย แต่มันมีข้อเสียเหมือนกันนะเขาจะขึ้นแวต 15% นี่นะตอนนี้เศรษฐกิจไทยก็แย่นะสิ่งที่ทำได้ของเราก็คือประหยัด โรงเรียนหรือศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเป็นของ พวกเรานะเป็นของเทศบาลตำบลทุ่งยางเนี่ยเหมือนกับเป็นของพวกเรานะ เรา เรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ผมได้จับไมค์ครั้งใดผมก็จะพูดเสมอว่าอยากให้เรารักท้องถิ่น มีบุตรมีหลานส่งเรียนคนในท้องถิ่น ตอนนี้ ปัญหาใหญ่ๆของการศึกษาไทยก็คือศึกแย่งชิงเด็ก ตอนนี้เรามีลูกอยู่ในกำมือนี่นะจะมีคนมาติดต่อเราแล้วไปเรียนโรงเรียนนี้สิไปเรียนโรงเรียนนี้สิเขาให้สตางค์นะตอนนั้นผมอยู่ที่โรงสแก้วนะเป็นผู้อำนวยการอยู่โรงเรียนโรงสแก้ว ผมรณรงค์มากเลยนะเรื่องเกี่ยวกับให้รักท้องถิ่นเนี่ย เดิน ทุกบ้านเลยนะเคาะประตูบ้านทุกบ้านเลย เขาบอกว่าโรงเรียนนี้เขาให้ 2,000 ผอ.เขาให้ 2,000 เนี่ยฉันไม่ไปหรอก ฉันจะเรียนโรงเรียนนี้แหละฉันรักบ้านรักถิ่นเนาะ พอวันรุ่งขึ้นอ้าวไม่มารายงานตัวไว้นะ ไปแล้วผอ.มันไปแล้วมันไปก็โรงเรียนนู้นแล้วขึ้นรถยนต์ไปแล้วนะ อันเนี้ยคือมันจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการที่เอาเด็กไปเรียนในโรงเรียนที่มีชื่อเสียงโรงเรียนที่คิดว่าเราเรียกว่ามีคุณภาพ ในผมยังจะรณรงค์ว่าการเรียนใกล้บ้าน นอกจากว่าความปลอดภัยในเรื่องของการความเข้าอกเข้าใจ สั่งให้เด็กเอา ใบตองมาทำกระทงนี่บางทีผู้ปกครองบ่นเลยนะ มึงส่งลูกไปเรียนมึงมาเย็บกระทงกระแทงอะไรไว้นะฮะมันเนาะบ่นเลยนะแต่โรงเรียนในโรงเรียนในเมืองนี่นะเขาสั่งเก็บเงินคนละ100 บาทซื้อชีทข้อสอบพอผู้ปกครองจ่ายได้ นะจ่ายได้ไม่มีบ่นสักคำเลยบ่นเดี๋ยวเขาให้ออกว่างั้นนะ เนี่ยเป็นเรื่องว่าจะอยากรณรงค์ให้ทุกคนรักท้องถิ่นทำยังไงให้เรียนโรงเรียนใกล้บ้าน พอขึ้นในช่วงเดือนธันวาคมเนี่ย มันเป็นระเบียบว่าเขาจะประกาศรับนักเรียนเริ่มละใครที่เรียนอนุบาลหนึ่งก็เตรียมหาที่เรียนละ อยากฝากทุกคนว่าให้รักท้องถิ่นนะโรงเรียนชุมชนวัดบรมธาตุโรงเรียนชุมชนไผ่ล้อมวิทยาเป็นผมจบรับแล4นะ ผมเรียนโรงเรียน ชุมชนวัดบรมธาตุไปต่อโรงเรียนศิลปศาสตร์เพราะเขาไม่เปิดป.5 ป.6 ป.7 เนาะสมัยก่อนมีป.7 ผมเรียนโรงเรียนรับแลศรีวิทยานะ ผมเป็น เป็นเด็กเรียนนะเป็นเด็กนักเรียนเป็นคนเรียนนะคนเรียนหนังสือนะผมจะภูมิใจเสมอแล้วผมจะบอกทุกคนว่าผมจบโรงเรียนลับแลศรีนะ บางคนมองคุณค่าโรงเรียนลับแลศรี ว่าเป็นโรงเรียนที่บ้านนอกเป็นโรงเรียนที่กันดารเป็นโรงเรียนที่น่าจะด้อยพัฒนานะความจริงมันอยู่ที่ตัวเราอยู่ที่ผู้ปกครองนะถ้าเราเป็นคนรักเรียนเราเป็นคนส่งเสริมลูกหลานเราให้มีการศึกษาสูงเนี่ย มันก็จะพัฒนาควบไปนะครับวันนี้ต้องในนามของ ประธานคณะกรรมการบริหารศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก็ต้องขอบคุณผู้ปกครองที่สละเวลานะผมเคยให้ยกมือนะ นักเรียนที่อยู่ในชั้น อนุบาล1อนุบาล2นี่จะมากันเยอะพอไปถึงป.6 นี่เริ่มน้อยแล้วบางทีไม่มีเลยนะฝากกันมาวันนี้เขามีประชุมผู้ปกครองฝากด้วยเนอะเนาะฝากให้ฟังมาไปฟังมาแล้วการสื่อสารมันไม่ตรงกันวันนี้สิ่งสำคัญที่สุดคือ คุณครูเขาอยากพาพวกเราไปสู่ห้องเรียนนะไปดูห้องเรียนไปดูการตกแต่งห้องเรียนไปดูกิจกรรมต่างๆไปดูลูกเราเป็นไงบ้างเข้ากลุ่มกับเขาได้ไหมเข้ากับเพื่อนได้ไหมนะเข้าไปดูแล้วก็ปัญหาต่างๆที่เราพบที่บ้านที่โรงเรียนมีอะไรบ้างอยากให้คุยกับคุณครูร่วมมือกันแก้ปัญหา วันนี้ต้องขอบคุณผู้ปกครองอีกครั้งหนึ่งที่มาร่วมประชุมกันสละเวลามาขอบคุณมากครับ
ค่ะก็ต้องขอบพระคุณนะคะท่านพิทักษ์สนประเทศเป็นอย่างสูงนะคะที่มาให้คำแนะนำนะคะกับผู้ปกครองของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเรานะคะ ค่ะ และลำดับต่อไปนะคะก็ ขอเชิญนะคะนางจัญญาพรนะคะพุ่มจันทร์นะคะพยาบาลวิชาชีพชำนาญการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทุ่งยั้งนะคะมาให้ความรู้และคำแนะนำนะคะเกี่ยวกับเด็กๆค่ะ
ค่ะก็กราบเรียนท่านรองชวลิตทองเพ็งนะคะแล้วก็อาจารย์พิทักษ์สมประเทศนะคะแล้วก็คณะผู้ปกครองทั้งหลายนะคะเป็นไงบ้างคะเลี้ยงดูลูก การดูแลเด็กนะคะมีใครปัญหาเรื่องพัฒนาการเด็กบ้างไหมคะ ไม่มี <laughs> เราก็จะให้ความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะในการดูแลเด็กนะคะเด็กจะฉลาด เด็กจะเก่งเด็กจะดีนะคะเด็กจะสุขภาพดีอยู่ที่ใครใช่ไหมคะ อยู่ที่ใครคะ อยู่ที่ใครคะ อยู่ที่ผู้ปกครองค่ะเด็กจะฉลาดผู้ปกครอง ส่วนใหญ่เด็กจะอยู่ที่โรงเรียนถูกต้องไหมคะ ใช่เหรอคะ ส่วนใหญ่เด็กอยู่กับผู้ปกครองใช่ไหมคะนอกจากเข้าไปเรียนแล้วเด็กจะอยู่ที่โรงเรียนฉะนั้นเวลาเราเด็กปกตินะคะที่เราตรวจพัฒนาการเด็กนะคะจะมีทั้งหมด5ด้านในการตรวจเด็กนะคะ ด้านไหนบ้างสำหรับเด็กก็จะมีพัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดใหญ่รู้จักไหมคะ มีกล้ามเนื้อมัดใหญ่การกระโดดโลดเต้นแข้งขาแข็งแรงไหมนะคะด้านที่2กล้ามเนื้อมัดเล็กการใช้มือหยิบจับทั้งหลายนะคะด้านที่3ด้านการเข้าใจภาษา นะคะ ด้านที่4ด้านการใช้ภาษานะคะและด้านที่5การช่วยเหลือตนเองเด็กสมัยนี้นะคะส่วนใหญ่ผู้ปกครองเรารู้ว่า ต้องไปทำมาหากินถูกไหมคะปล่อยให้อยู่กับใครคะ อยู่กับตากับยายแล้วช่วงนี้เป็นไงคะ อะไรที่จะสามารถให้เด็กอยู่นิ่งได้ มือถือถูกต้องค่ะมือถือสำคัญที่สุดนะคะเขาบอกว่าเด็ก20คนจะมีพัฒนาการอย่างน้อยถึง2คนนะคะเพราะฉะนั้นเด็กที่จะสามารถใช้โทรศัพท์ได้นะคะ ต้องอายุ3ขวบขึ้นไป
ไปไหน
นะคะ
ไปดูห้องเรียน
ลูกจะอยู่กับเรามากที่สุดตั้งแต่ช่วงไหนคะ เราต้องดูแลตลอดเลย เด็กเข้าโรงเรียนกี่ขวบคะ2ขวบครึ่งใช่ไหมคะและช่วงระหว่าง2ขวบครึ่งมันเป็นเวลาที่เราจะต้องดูแลนะคะผู้ปกครองนะคะห้ามปล่อยให้กับอยู่โทรศัพท์เพราะว่า เวลาเราปล่อยให้อยู่กับโทรศัพท์เขามีการโต้ตอบกันไหมคะ ไม่มีเพราะฉะนั้นเราเด็กจะพัฒนาการดีขึ้นอยู่ตั้งแต่ลูกอยู่ในครรภ์เลยนะคะส่งเสริมตั้งแต่อยู่ในท้องเด็กท้องตั้งแต่6เดือนเขาสามารถได้ยินเสียงพูดคุยจากพ่อแม่ได้นะคะสังเกตเวลาเกิดมาแค่ส่งเสียงหน่อยก็จะละเริ่มหันเสียงละนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเด็กที่ไปฉีดวัคซีนนะคะ หมอจะตรวจพัฒนาการทุกครั้งนะคะแล้วคุณแม่ที่หลังคลอดมามันจะมีเล่มสีขาว ใครเป็นคุณแม่บ้างคะ จะได้เล่มสีขาวจากโรงพยาบาลใช่ไหมคะ เล่มนั้นจะให้ผู้ปกครองตรวจพัฒนาการลูกตั้งแต่แรกเกิดถึง6ปีนะคะแล้วถ้าลูกเราทำไม่ได้นะคะลูกเราทำไม่ได้เขาจะให้ส่งเสริมอย่างน้อย1เดือนดูซิว่าทำได้ไหม สมมุติเรา2ขวบครึ่งลูกเราทำอะไรได้บ้างคะ ต้องพูดได้แล้วถูกไหมคะ ต้องพูดได้แล้วเราสั่งให้ทำอะไรต้องทำใช่ไหมคะ ถ้าเด็กยังนิ่งไม่ทำอะไรเลย แสดงว่าเป็นไงคะ เริ่มไม่ดีแล้ว